ในครั้งนี้ผมก็ขออนุญาตนำเสนอเรื่องราวของความเชื่อของคนโบราณ เกี่ยวกับความเชื่อเรื่องของคนที่เป็นเนื้อคู่กันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน กับเจ็ดคุณลักษณะอุปนิสัยที่คนโบราณเชื่อว่าเป็นเนื้อคู่กันมาก่อน ท่านผู้ฟังครับ เคยได้ยินประโยคที่คุ้นหูของคนรุ่นปู่ย่าตายายกันบ้างไหม เชื่อว่าหลายๆท่านนั้นก็คงจะเคยได้ยินได้ฟังกับประโยคที่ว่า คู่กันแล้วคงไม่แคล้วกันหรอก เพราะคนเก่าแก่นั้นมีความเชื่อที่ว่า หากใครที่เป็นเนื้อคู่กันนั้น ก็มักจะมีดวงและจิตที่สัมพันธ์กันอยู่ ไม่ว่าจะภพไหนชาติไหน ก็ย่อมที่จะได้กลับมาเป็นคู่ครองรักกันเสมอ และในวันนี้ ผมก็ขออนุญาตมาเผยเรื่องของความเชื่อ ที่ว่าคุณและเขาอาจจะเป็นเนื้อคู่กันมาแต่ชาติปางก่อน หรือเรียกง่ายๆว่าบุพเพสันนิวาสนั่นเองครับ บุพเพสันนิวาสนี้ก็เป็นเรื่องของบุพกรรม ไม่ว่าจะเป็นทั้งบุญและบาปที่เคยได้ทำร่วมกันมา ที่ทำให้ได้กลับมารักกันกลับมาพบกันอีกครั้งครับ หากท่านผู้ฟังท่านใดได้ประสบพบเจอกับเขาหรือเธอ แล้วเกิดความสงสัยว่าเขาหรือเธอนั้นเป็นเนื้อคู่มีวาสนาเกี่ยวเนื่องกันด้วยบุพเพสันนิวาสหรือไม่ ก็ลองมาสำรวจ จากเจ็ดคุณลักษณะความเชื่อทั้งเจ็ดประการของคนโบราณนี้ ว่ามีข้อใดบ้างที่อาจจะตรงกับเธอหรือเขาในตอนนี้ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตเรียนท่านผู้ฟังอย่างนี้ก่อนนะครับว่า สิ่งที่จะได้นำเสนอต่อไปนี้เป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคลเฉพาะกลุ่ม ก็ขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน โปรดใช้ดุลยพินิจและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ เจ็ดข้อที่คนโบราณกล่าวไว้ ว่าเป็นเนื้อคู่กันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน ข้อแรกนั้นบอกไว้ว่า แม้ว่าจะพบเจอกันครั้งแรก คุณและเขานั้นก็จะกลับสนิทกันได้อย่างรวดเร็ว เพราะเกิดจากความรู้สึกภายในที่ผูกพันกันมานาน ทำให้คุณทั้งคู่รู้สึกสุขใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้พบกัน ข้อที่สอง คุณและเขามักจะมีความคิดที่คล้ายกัน ประหนึ่งว่าเป็นคนคนเดียวกัน มีใจตรงกันอย่างบอกไม่ถูก ในลักษณะที่มีความคิดคล้ายกันนี้ ไม่ใช่การพยายามที่จะเลียนแบบให้เป็นเหมือนอีกคน แต่เป็นเรื่องของอุปนิสัยโดยธรรมดาที่เป็นไปโดยธรรมชาติ ข้อที่สาม คุณและเขาเข้ากันได้ดี หมายความว่าเป็นส่วนที่เติมเต็มซึ่งกันและกัน เปรียบเสมือนแจกันดอกไม้ ยกตัวอย่างเช่น คนหนึ่งมักมีความใจร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ แต่อีกคนกลับกลายเป็นคนที่ใจเย็นนิ่งดังสายน้ำ ข้อที่สี่ แม้คุณและเขาจะมีปากเสียงหรือทะเลาะกันคราวใด ก็จะไม่มีทางที่ทิ้งกันไปไหนพ้น สุดท้ายแล้วก็จะสามารถปรับความคิดให้เข้าใจกันได้ดีดังเดิมครับ ข้อที่ห้า ระยะทางไม่สามารถทำอะไรความรักของคุณทั้งคู่ได้ หรือแม้มีอุปสรรคใดมาขวางกั้น คุณและเขาก็จะอุ่นใจทุกครั้งที่นึกถึงกัน ราวกับว่าจิตใจของคุณทั้งสองนั้น ผูกพันกันมากกว่าร่างกาย ข้อที่หก คุณและเขามีความสุขมากกว่าความทุกข์ที่อยู่ร่วมกัน บางครั้งนั้นไม่ต้องพูดเปล่งวาจา ก็สามารถรู้ได้ว่าอีกฝ่ายคิดอย่างไร เป็นสิ่งที่บอกได้ว่าคุณและเขานั้นมีใจที่ตรงกันมานานแล้ว ข้อสุดท้าย ข้อที่เจ็ด คุณและเขานั้นมักจะชักชวนกันเข้าวัดทำบุญ หรือทำสิ่งดีๆร่วมกัน อันเป็นผลบุญแต่ปางก่อน ที่ทำให้ได้ย้อนกลับมาพบกันอีกครั้ง แต่ทว่าหากความรักครั้งนี้ของคุณอาจไม่ใช่เนื้อคู่กันมาแต่ก่อนในชาติที่แล้ว ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ใช่ว่าจะเป็นเรื่องสำคัญที่จะมาขัดขวางความรัก ไม่ให้คุณทั้งสองรักกันได้ สิ่งสำคัญที่จะทำให้คนสองคนรักกันได้อย่างยืนยาวนั้น ก็คือการอยู่ด้วยกันด้วยความเข้าอกเข้าใจกัน เพราะแต่ละคนนั้นก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเป็นธรรมดา จะให้อยู่ร่วมกันได้อย่างมั่นคงยืนยาวนั้น ก็คือการที่ต้องยอมรับข้อเสียข้อผิดพลาดของกันและกันได้ ยอมที่จะรับฟังและเข้าใจปัญหาของซึ่งกันและกัน ถอยให้กันคนละก้าวบ้างในบางครั้ง และก็ขอให้พากันหมั่นทำความดีอยู่คู่กันไปแบบนี้ ก็ถือได้ว่าเป็นความรักที่ดีแล้วครับ ท่านผู้ฟังครับ พูดถึงเรื่องราวของความรัก เรื่องราวของการใช้ชีวิตคู่แล้ว ผมก็ขออนุญาตนำเสนอเรื่องต่อไปนี้ เป็นเรื่องของเป็นเรื่องของการสนทนากันระหว่างฆราวาสคนหนึ่งที่มีความต้องการอยากที่จะหย่ากับภรรยา เพราะเขาเชื่อว่าได้ไปเจอกับความรักครั้งใหม่ เชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายท่านเมื่อได้ฟังเรื่องนี้ก็คงจะได้ข้อคิด ที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องราวของการใช้ชีวิตคู่กันบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ เริ่มต้นเรื่องนี้นั้นกล่าวไปถึงกลางดึกคืนหนึ่ง มีพระหนึ่งรูปกับฆราวาสหนึ่งคน สนทนากันอยู่ในวัด ฆราวาสคนนั้นก็ได้เริ่มบทสนทนาขึ้นว่า หลวงพ่อครับ ผมแต่งงานแล้วแต่ตอนนี้ไปตกหลุมรักหญิงสาวคนหนึ่ง ผมจะทำอย่างไรดีครับ หลวงพ่อจึงพูดขึ้นว่า โยมมั่นใจไหมว่าผู้หญิงคนนี้จะเป็นคนสุดท้ายที่โยมจะรักตลอดไป ฆราวาสก็กล่าวขึ้นว่าแน่ใจครับ พระก็บอกว่า งั้นโยมก็ต้องหย่ากับภรรยาคนนี้ แล้วก็ไปขอเธอแต่งงานซะ โยมคนนี้ก็พูดขึ้นทันทีว่า แต่ว่าภรรยาคนปัจจุบันของผมก็อบอุ่นใจดีเป็นคนดีไม่แพ้กัน ถ้าผมทำอย่างนั้นมันจะไม่โหดร้ายไร้ซึ่งคุณธรรมเกินไปหรอครับ พระก็กล่าวขึ้นว่า ในชีวิตการแต่งงานนั้นหากไร้ซึ่งความรัก ไร้ซึ่งคุณธรรมถึงจะถือได้ว่าโหดร้าย ตอนนี้โยมรักคนอื่นแล้ว ไม่ได้รักเขาแล้วการทำแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ฆราวาสก็บอกกับหลวงพ่อไปว่าหลวงพ่อครับแต่ว่าภรรยาของผมนี้ก็รักผมมากรักอย่างลึกซึ้งหมดใจด้วย หลวงพ่อก็พูดขึ้นว่า งั้นก็ดีแล้วแสดงว่าเขาก็คงจะมีความสุข ฆราวาสก็ดูมีลักษณะจะฉงนใจเล็กน้อย แล้วจึงพูดขึ้นว่า ผมจะหย่ากับเขาไปแต่งงานกับคนอื่น เธอต้องรู้สึกทุกข์ทรมานถึงจะถูก ทำไมหลวงพ่อบอกว่าเธอจะมีความสุขล่ะครับ พระก็พูดขึ้นว่า ในชีวิตการแต่งงานเขายังมีความรักให้โยมอยู่ แต่โยมหมดสิ้นความรักต่อเขาแล้ว ในความเป็นจริงนั้น โยมได้สิ้นความรักกับเขาแต่ว่าเขาไม่ได้สูญสิ้นความรักกับโยม และการสูญสิ้นนั้นเป็นความทุกข์ดังนั้นคนที่ทุกข์ทรมานก็คือโยมต่างหาก ฆราวาส แต่ผมกำลังจะหย่ากับเธอเพื่อไปแต่งงานกับคนอื่น เขากำลังจะเสียผมไปนะครับ หลวงพ่อก็พูดขึ้นว่า โยมผิดแล้ว โยมเป็นแค่รูปธรรมของการแสดงความรักแบบหนึ่งของชีวิตการแต่งงานเท่านั้น เมื่อรูปธรรมนี้หายไปแล้ว ความรักแท้ของเขาก็จะเปลี่ยนไปอยู่ที่รูปธรรมอันอื่น ดังนั้นแล้วความรักแท้ในชีวิตการแต่งงานของเขาก็ไม่เคยสูญเสียไป เขาก็เลยมีความสุข ในส่วนของโยมต่างหากที่จะต้องทุกข์ทรมาน ฆราวาส แต่เขาเคยบอกว่าชีวิตนี้รักแต่ผมเท่านั้นนะครับ เขาจะต้องไม่รักคนอื่นแน่ๆครับ หลวงพ่อก็พูดขึ้นว่า โยม แล้วโยมเคยพูดประโยคนี้กับเขาหรือเปล่า ฆราวาสก็ดูมีลักษณะอ้ำอึ้งตะกุกตะกักอยู่ หลวงพ่อท่านจึงได้ถามต่อว่า โยม แล้วเทียนสามเล่มที่โยมมองเห็นตอนนี้ เล่มไหนสว่างที่สุด ฆราวาส ผมแยกไม่ออกหรอกครับ ก็ดูเหมือนว่าจะสว่างเท่าๆกันนะครับ หลวงพ่อจึงพูดขึ้นว่า โยม เทียนสามเล่มนี้ก็เปรียบเสมือนผู้หญิงสามคน หนึ่งในนั้นก็คือหญิงสาวที่โยมบอกว่ารักที่สุด แต่โยมกลับหาเธอไม่เจอ โลกใบนี้นั้นกว้างใหญ่มโหฬาร ผู้คนก็มีมากมาย ผู้หญิงก็มีนับไม่ถ้วน แค่เทียนสามเล่มนี้ โยมก็ยังหาเล่มที่สว่างที่สุดไม่ได้ แล้วโยมจะมั่นใจได้ยังไงว่า เธอคนนี้จะเป็นคนสุดท้ายที่โยมจะรัก ฆราวาสก็ดูมีท่าทีที่อึกอักคล้ายกับว่าพูดไม่ออก หลวงพ่อก็พูดต่อว่า ทีนี้โยมก็ลองไปหยิบเทียนที่จุดเรียงกันอยู่สามเล่มนั้น หยิบมาเล่มหนึ่ง วางไว้ที่หน้าโยม แล้วก็ลองมองใหม่ ทีนี้เทียนเล่มนั้นก็จะสว่างที่สุด ฆราวาสก็พูดขึ้นว่า แบบนั้นหลวงพ่อไม่ต้องบอกผมก็รู้ครับ เทียนที่อยู่เล่มข้างหน้าสุดก็ต้องสว่างที่สุดแน่ๆครับ หลวงพ่อ ทีนี้โยมก็ลองเอามันกลับไปวางไว้ที่เดิม จุดเรียงกันเหมือนเดิม แล้วลองดูใหม่สิว่าเล่มไหนสว่างที่สุด ฆราวาส เอามาเรียงกันเหมือนเดิมแล้ว ผมก็ยังดูไม่ออกอยู่ดีครับ ว่าเล่มไหนสว่างที่สุด ทีนี้หลวงพ่อท่านก็จึงได้อธิบายว่า โยมในความเป็นจริงแล้วนั้น เทียนเล่มที่โยมหยิบมาวางตรงหน้า เล่มเมื่อกี้นี้ ก็คือหญิงคนนั้นที่โยมรัก เมื่อโยมรักเธอก็เหมือนเอาเทียนมาวางไว้ใกล้ๆ มันก็จะถูกดวงตาของโยมขยายให้ใหญ่ขึ้น แต่เมื่อเอากลับไปวางไว้ที่เดิม โยมก็จะรู้สึกว่ามองหาเล่มที่สว่างที่สุดไม่เจอ ความรักที่บอกว่าเป็นรักสุดท้าย จริงๆแล้วไม่มีจริงหรอกโยม มันก็เป็นแค่ภาพลวงตาไม่มีอยู่จริง ฆราวาส อ๋อ ผมเข้าใจแล้วครับ หลวงพ่อไม่ได้บอกให้ผมยา เพียงแต่กำลังชี้จุดให้ผมเข้าใจเท่านั้น หลวงพ่อก็จึงได้บอกว่า โยม ทีนี้ก็ไปได้แล้ว ฆราวาส หลวงพ่อครับ ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าผมควรที่จะรักใคร เขาก็คือภรรยาของผมนั่นเองครับ สาธุ คิดได้อย่างนั้นก็ดีแล้วล่ะโยม ท่านผู้ฟังฟังเรื่องนี้จบแล้วได้ข้อคิดอะไรบ้าง มีความคิดเห็นอย่างไร ก็ลองแสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ท่านผู้ฟังครับ พูดถึงเรื่องของสถาบันครอบครัวนี้ ก็เป็นสถาบันหลักในสังคม ที่ไม่ควรอย่างยิ่งที่จะมองข้าม สถาบันครอบครัวนี้เป็นรากฐานสำคัญ ที่จะสามารถวัดคุณภาพและบ่งชี้ถึงประชากรที่ถูกผลิตออกมาในสังคม ว่ามีคุณภาพมากน้อยเพียงใด ฉะนั้นแล้วผู้ที่เป็นพ่อแม่นั้นก็ไม่ควรที่จะมองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆว่าอะไรที่สมควรและไม่สมควรที่จะปฏิบัติต่อลูก ฉะนั้นแล้วผมจึงขออนุญาตนำเสนอ บาปทั้งสิบสี่ประการที่พ่อแม่กระทำต่อลูก ที่ชื่อว่าพ่อแม่รังแกฉัน ที่ผู้เป็นพ่อแม่นั้นก็อาจจะเผลอทำกับลูกโดยที่ไม่รู้ตัว ท่านผู้ฟังครับ ขึ้นชื่อว่าพ่อแม่ทุกคนโดยส่วนใหญ่แล้ว ก็ล้วนที่จะรักลูกของตัวเองทั้งนั้น และแต่ละครอบครัวนั้นก็ล้วนแล้วแต่มีวิธีในการเลี้ยงดูที่แตกต่างกันออกไป แต่ก็เชื่อว่า สิ่งที่ผู้เป็นพ่อแม่ได้กระทำไปนั้น ก็หวังให้ลูกได้เป็นคนดี และได้ดีก็เพื่ออนาคตในวันข้างหน้าของตัวลูกเอง แต่ในบางครอบครัวนั้น ผู้ที่เป็นพ่อแม่ก็อาจที่จะรักลูกไม่ถูกทาง ก็กลายเป็นว่าพ่อแม่รังแกฉัน วันนี้ผมจึงขออนุญาตนำคำสอนที่ว่าด้วยเรื่องของบาปสิบสี่ประการที่คุณอาจจะทำโดยไม่รู้ตัว มาฝากผู้ที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ เพราะหากได้กระทำไปแล้ว ก็จะเป็นผลเสียต่อลูกของเราในอนาคตครับ และถ้าได้ทำแบบนี้ไปแล้วก็ขอให้รีบเลิกทำเสียก่อนที่จะสายเกินไปครับ พ่อแม่รังแกฉันข้อที่หนึ่ง ก็คือการทำร้ายลูกด้วยการที่รักเขามากจนเกินไป ผลก็คือเกิดภาวะรักจนหลง ลูกของตนนั้นก็จะถูกทุกอย่าง ลูกของตนก็จะดีกว่าคนอื่นเสมอ อันส่งผลให้ลูกกลายเป็นคนที่มีอัตราสูง มีความเชื่อมั่นในตนเองในทางที่ผิด ชอบที่จะดูถูกคนอื่น เป็นตัวปัญหาแต่ก็จะไม่ยอมรับว่าตนเป็นคนที่สร้างปัญหาครับ ข้อที่สองก็คือการทำร้ายลูกด้วยการตามใจเขามากเกินไป ผลก็คือพ่อแม่ก็จะกลายเป็นข้าช่วงใช้ของลูก ส่วนลูกนั้นก็จะกลายเป็นลูกบังเกิดเกล้า ที่พ่อแม่จะต้องยอมให้เขาทุกอย่าง ที่หนักไปกว่านั้น ก็คือเมื่อพ่อแม่ไม่ยอมทำตามที่ลูกต้องการ ลูกบางคนนั้นก็อาจจะถึงขั้นบานปลายไปจนถึงขั้นทุบตีทำร้ายผู้เป็นพ่อแม่ ข้อที่สาม พ่อแม่ทำร้ายลูก ด้วยการไม่กล้าห้ามปราม สั่งสอน เมื่อลูกทำผิด ทำเลว ทำบาป ผลก็คือ ลูกก็จะเสียสามัญสำนึก แยกแยะผิดชอบชั่วดีไม่เป็น มองไม่เห็นเส้นแบ่งทางจริยธรรม ว่าดีเป็นอย่างไร ชั่วเป็นอย่างไร จนอาจจะถึงขั้นที่ลูกกลายเป็นนักเลง อันธพาล ระรานคนเขาไปทั่ว ขาดทักษะการคิด การใช้เหตุผล การทำงาน การเข้าสังคม เขาไม่เพียงแต่ไม่สามารถที่จะเข้าร่วมเป็นสมาชิกที่ดีของสังคมได้เท่านั้น แต่ก็ยังจะสร้างปัญหาให้กับสังคมอีกต่างหาก ข้อที่สี่ พ่อแม่ทำร้ายลูกด้วยการทำแต่งานสังคมสงเคราะห์นอกบ้าน ไม่มีเวลาเอาใจใส่ ดูแลคอยให้ความรักต่อลูก โดยลืมไปว่าคนที่ตนต้องดูแลก่อน ต้องสงเคราะห์ก่อน ต้องให้ความรักก่อน ก็คือลูก ผลที่จะตามมาก็คือ แม้ว่าจะกลายเป็นนักสังคมสงเคราะห์ที่ประสบความสำเร็จนอกบ้าน สังคมสรรเสริญ แต่กลับเป็นพ่อแม่ที่ล้มเหลวในบ้าน และลูกก็จะกลายเป็นเด็กที่ขาดความรัก ความอบอุ่น ไม่พร้อมที่จะแบ่งปันความรักและความอบอุ่นให้กับใคร พ่อแม่รังแกฉัน ข้อที่ห้า พ่อแม่ทำร้ายลูกด้วยการไม่รู้จักยกย่องชมเชย เมื่อลูกของตนประสบความสำเร็จในการเรียน ในการทำงาน หรือไม่ว่าจะเป็นการทำกิจกรรมใดๆก็ตาม ผลที่จะตามมาก็คือ ลูกของตนก็จะกลายเป็นคนที่ใจคอคับแคบ ยกย่องชมเชยใครไม่เป็น เมื่อเห็นคนอื่นได้ดี มีความสำเร็จ เขาก็จะกลายเป็นนักอิจฉาตัวฉกาจ ที่จ้องแต่จะหาทางทำลายคุณงามความดีของคนอื่น พ่อแม่รังแกฉัน ข้อที่หก พ่อแม่ทำร้ายลูกด้วยการให้เงินลูกเพียงอย่างเดียว ท่านผู้ฟังครับ ข้อนี้นั้นมีความสำคัญมาก เพราะผลที่จะตามมาก็คือ ลูกของคุณก็จะไม่รู้จักคุณค่าของเงิน ไม่เห็นคุณค่าของผู้ที่หาเงิน และยิ่งให้เงินเขาด้วยวิธีการง่ายๆ ยิ่งเขาได้เงินมาก ก็จะยิ่งผลาญเงินเก่ง มีเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอใช้ และทั้งๆที่ค่าใช้จ่ายนั้นสูง แต่ว่าเขากลับจะมีคุณภาพชีวิตที่ต่ำครับ ข้อที่เจ็ด พ่อแม่ทำร้ายลูกด้วยการไม่ยอมให้ลูกได้เรียนรู้ที่จะพึ่งพาตนเอง ด้วยความที่รักลูกและเกรงว่าหากให้ลูกทำอะไรด้วยตัวของเขาเองนั้น เขาก็จะลำบาก ผลก็คือเมื่อเขาเติบโตขึ้น ลูกของคุณก็จะกลายเป็นลูกแงที่พึ่งตนเองไม่ได้ ทำอะไรด้วยตนเองไม่ได้ ยิ่งเขาเติบโตขึ้น ก็จะยิ่งเป็นตัวปัญหาของสถาบันครอบครัวครับ ข้อที่แปด พ่อแม่ทำร้ายลูกด้วยการไม่ยอมส่งเสริมให้ลูกได้รับการศึกษาที่ดี ท่านผู้ฟังครับ การสนับสนุนเรื่องการศึกษากับลูกนั้น เป็นเรื่องที่ควรจะมีความสำคัญเป็นลำดับแรก เพราะการศึกษานี้สามารถที่จะเป็นเครื่องการันตีได้ว่า เขาจะสามารถเอาตัวรอดในสังคมต่อไปได้ในอนาคตครับ การที่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่มัวแต่มาสนใจเรื่องของการลงทุนเรื่องของการทำธุรกิจเป็นร้อยเป็นพันล้าน แต่ไม่รู้จักที่จะลงทุนในการสร้างลูกให้เป็นปัญญาชนนั้น ผลที่ตามมาก็คือเมื่อลูกของคุณเติบโตขึ้น ก็จะโตเพียงแต่ตัวเท่านั้น แต่ทว่าสติปัญญาของเขานั้นก็ไม่ได้เติบโตขึ้นเท่าที่ควรครับ ข้อที่เก้าพ่อแม่ทำร้ายลูกด้วยการไม่รู้จักสอนเขาให้รู้ถึงเรื่องของบาปบุญคุณโทษ ผลก็คือเมื่อเขาเติบโตขึ้น เขาจึงพร้อมที่จะพระหนีจากพ่อแม่ โดยที่เขาไม่รู้สึกผิด ไม่เห็นความจำเป็นว่าการเป็นลูกที่ดีนั้นจะต้องกตัญญูกตเวทีต่อผู้ที่เป็นพ่อแม่ของตนอย่างไร ข้อที่สิบ พ่อแม่ทำร้ายลูกด้วยการไม่สอนลูกให้รู้จักการบำเพ็ญตนเป็นผู้ให้ ผลที่ตามมาก็คือ เมื่อเขาเติบโตขึ้น เขาก็จะกลายเป็นคนที่เห็นแก่ตัวอย่างร้ายกาจ คิดแต่จะกอบโกย คิดถึงแต่ประโยชน์ส่วนตัว จนมองไม่เห็นหัวคนอื่น แทนที่จะถือหลักยิ่งรวยยิ่งให้ ยิ่งได้ยิ่งแบ่ง กลับถือหลักยิ่งรวยยิ่งคอร์รัปชัน ยิ่งแบ่งปันยิ่งสูญเสียเปล่า ข้อที่สิบเอ็ด พ่อแม่ทำร้ายลูกด้วยการไม่ยอมให้ลูกรู้จักตัดสินใจด้วยตนเอง ผลก็คือ ลูกกลายเป็นคนขาดความเชื่อมั่นในตนเอง ไม่กล้าคิด ไม่กล้าพูด ไม่กล้าที่จะทำอะไรด้วยตนเอง ส่งผลให้ไร้ภาวะของผู้นำ ไม่มีความคิดเห็นเป็นของตนเอง ต้องเดินตามคนอื่นโดยดุษฎี ข้อที่สิบสอง พ่อแม่ทำร้ายลูกด้วยการไม่แนะนำให้ลูกรู้จักคบเพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตร นั่นก็คือเพื่อนแท้ ผลก็คือคนรอบกายของเขานั้นก็จะมีแต่บาปมิตร ก็คือเพื่อนเทียม ที่จะคอยแต่ประจบสอพลอ คอยหลอกล่อ ให้เขาทำแต่ความเลวนำพาชีวิตของเขาไปในทางที่เสื่อม ตกอยู่ในวังวนของอบายมุข เอาแต่สนุกสนาน ไม่สนใจหาแก่นสารให้กับชีวิต ข้อที่สิบสาม พ่อแม่ทำร้ายลูก ด้วยการไม่สอนให้ลูกรู้จักสมบัติของผู้ดี ผลก็คือ เขาจะกลายเป็นคนที่หยาบกระด้าง ทั้งทางกาย ทางใจ ใจคอก็จะโหดหินทมิฬชาติ ขาดความสุภาพอ่อนน้อม ขาดสัมมาคารวะ ไม่รู้จักกาลเทศะ ไม่รู้จักประมาณตน ครองตน ครองงานไม่เป็น ไม่เห็นคุณค่าของระเบียบประเพณี กฎหมาย จรรยาจารีตของสังคม ไม่มีความเคารพในศักดิ์ศรีแห่งความเป็นคนดีของเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน และพ่อแม่รังแกฉันในข้อสุดท้าย ข้อที่สิบสี่ ก็คือการที่พ่อแม่ทำร้ายลูก ด้วยการไม่รู้จักสร้างสภาพแวดล้อม ให้ลูกเป็นคนรักการอ่าน รักการเขียน มีความกระตือรือร้น รักในการเรียนรู้ แสวงหาความรู้ใหม่ๆ รักการเดินทาง กลับปล่อยให้เขาศึกษาหาความรู้ด้วยตัวของเขาเองไปตามยถากรรม ผลที่จะตามมาก็คือ เขากลายเป็นคนหูตาคับแคบ ขาดความรู้พื้นฐาน ขาดความรู้รอบตัว ขาดความกระตือรือร้น ไม่มีแรงจูงใจให้ไฟสัมฤทธิ์ในการคิดการพูด ทำให้ไร้ซึ่งความเฉลียวฉลาดปราดเปรื่อง ขาดความแหลมคม ตามไม่ทันโลก ตกข่าว เป็นคนว่างเปล่าทางความรู้ ในเรื่องของความรู้รอบตัวต่างๆ ความคิดและจิตใจก็จะไร้ซึ่งรสนิยมอย่างอารยชน ก็ขอฝากไว้ว่า หากพ่อแม่ท่านใดที่ได้เผลอทำสิบสี่ข้อที่กล่าวมานี้ ก็ขอให้เลิกทำเสียนะครับ ผมก็เชื่อว่าผู้ที่เป็นพ่อแม่นั้น ก็ล้วนแล้วแต่รักลูก ปรารถนาต้องการให้ลูกได้พบเจอกับสิ่งที่ดีๆ และเป็นคนดีด้วยกันทุกคน แต่ถ้าหากท่านได้เผลอทำทั้งสิบสี่ข้อ ข้อใดข้อหนึ่งที่ได้กล่าวมานั้น ก็อาจจะเป็นการรักลูกในแบบที่ผิดๆ กลายเป็นว่าพ่อแม่รังแกฉันในที่สุดครับ ก็ขอให้ท่านผู้ฟังได้พิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ และอีกเช่นเคยครับ ท่านผู้ฟัง ในช่วงของตอนท้ายก่อนจากนี้ ผมก็มีเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม ข้อฉุกคิด คติเตือนใจ หลักธรรมในการดำเนินชีวิต มานำเสนอในช่วงท้ายนี้อีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้เราก็ได้ใช้เวลามาพอสมควรในระดับหนึ่ง ผมก็ขอนำเสนอหัวข้อสั้นๆ กระชับสักเล็กน้อย มานำเสนอท่านผู้ฟังก่อนจากกันอีกเช่นเคยครับ ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง จงน้อมตัวเองให้ต่ำลง เพื่อยกจิตใจของเราให้สูงขึ้น ท่านผู้ฟังครับ เราจะไม่มีทางไปถึงจุดหมายได้เลย ถ้ามัวแต่ไล่ปาก้อนหิน ใส่สุนัขทุกตัวที่คอยเห่าเรา ในเชิงอุปมาอุปไมยนี้ ก็มีหลวงตาอยู่รูปหนึ่ง ท่านก็ได้เมตตาสอนเคล็ดลับในทางรอดจากการถูกสุนัขเห่า คือมีอยู่ครั้งหนึ่ง ขณะที่เราได้ตามหลวงตาเดินธุดงค์ ในการไต่ขึ้นภูเขาลูกหนึ่ง ตลอดทางไต่ขึ้นเขานั้น ก็จะมีกิ่งไม้มาขวางทางตลอด ในตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้วิธีการ ก็เลยโดนกิ่งไม้บาดตามร่างกายอยู่หลายจุด หลวงตาท่านก็ได้แนะนำวิธีและเคล็ดลับทางรอดจากกิ่งไม้เหล่านั้น ท่านก็ได้บอกว่ากิ่งไม้เหล่านั้นมักจะมีทางให้เราก้มรอดผ่านไปได้ หากเราไม่อยากบาดเจ็บ ไม่อยากเสียเวลายุ่งยาก เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปสู้ไปหักมันหรอก เพราะเป้าหมายของเราก็คือการต้องการไปสู่ยอดเขา ไม่ใช่มาเสียเวลาสู้กับกิ่งไม้ ดังนั้นแล้วเราก็เพียงแค่ค่อยๆก้มลงอย่างมีสติ แล้วก็รอดผ่านมันไป แต่ถ้าเราไม่ก้มเราก็จะไม่รอด และถ้าหากเราพิจารณาแล้วว่ามันไม่มีทางรอด ให้ก้มผ่านไปได้จริงๆ เราจึงค่อยสู้ ค่อยหักมันทิ้ง ก็เหมือนกับในชีวิตของเรา ในบางสถานการณ์นั้น เราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปสู้รบกับคนที่มาขัดขวางเรา เราเพียงแค่หาทางรอด แล้วค่อยๆก้มผ่านเขาไปอย่างมีสติ เพราะเราไม่ได้มีความต้องการที่จะเอาชนะเขา เราเพียงแค่ต้องการเดินไปสู่เป้าหมายของเราเท่านั้น ท่านผู้ฟังครับ หากพิจารณาข้อคิดในเรื่องนี้นั้น การที่เราจะเดินไปสู่เป้าหมายสักอย่างในชีวิต ในบางครั้งนั้นก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปเสียเวลากับใคร กับบางคนที่คอยมาขัดขวางเราเลย ก็ขอให้เอาเวลาไปโฟกัสที่เป้าหมายของเราดีกว่า จงน้อมตนเองให้ลงต่ำเพื่อยกจิตใจของเราให้สูงขึ้นครับ ก็จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมด ที่ได้นำมาเสนอท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมผู้ฟังในการนำไปประยุกต์ปรับใช้ให้เหมาะสมกับหลักในการดำเนินชีวิต ให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้างไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญาณธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย หากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า